สวัสดีค่ะ ร้านทอเจริญค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้าอำเภอปราสาทมากๆนะคะ
แล้วหมด
จังหวัดสุรินทร์ ที่เข้ามาชมรถแล้วก็ได้ติดจองรถไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมจัดส่งนะคะ ติดจองเป็น DC-105X นะคะ ลูกค้าก็มาทดลองขับที่ร้านนะ แล้วก็ต่อรองราคากันพร้อมจัดส่ง แล้วก็เช็คพร้อมใช้งานให้นะคะ ทางร้านเรามีจัดส่งฟรีด้วยค่ะ ตรงไหนที่ไม่สวยหรือว่าลูกค้า ต่อรองราคากันได้ ให้ทำตรงไหนก็สามารถแจ้งได้นะคะ ลูกค้า ท่านนี้ก็ เขาก็แจ้งทางร้านมาแล้วนะคะ ว่าให้ทำตรงไหนบ้างนะคะ ก็ทางร้านพร้อมจัดส่งขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่ใช้บริการค่ะ ขอบคุณค่ะ